ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สามสิบ มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงโค้ชผีเผยเกือบจะได้ตัวพาลเมอร์ก่อนที่จะไปเรือใบสีฟ้านะเมื่องานนี้หน้าของโครินฟริตเทนนะฮะโค้ชทีมชุด ยู สิบแปด ปีของแมนยูเปิดเผยว่าสโมสรเกือบได้ตัวโคพาลเมอร์มาร่วมทีมสมัยที่เป็นดาวรุ่งก่อนที่จะไปอยู่กับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยแข้งวัยสองปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางด้านของฝั่งเชลซีกลายเป็นหนึ่งในเพลย์เมเกอร์ที่ร้อนแรงที่สุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งทางด้านของริเทิร์นเองก็เผยรู้ดีนะว่าพาลเมอร์นั้นเป็นแฟนบอลของปีศาจแดงแต่เกิดความลังเลใจกับการย้ายไปสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดตอนอายุเพียงแค่ สิบหก ปีในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นผมเนี่ยรู้จักครอบครัวของทางด้านของโคพาลเมอร์เป็นอย่างดีผมรู้จักพวกเขากับพ่อและก็ลุงของเขาและเราก็เกือบจะได้โคพาลเมอร์มาอยู่กับทีมตอนอายุ สิบหก ปีแล้วเชื่อไหมนะครับริเทิร์นได้กล่าวกับทางด้านของฝั่ง The Atlantic Talk of the Devil Podcast เขาลังเลและก็ยังคงรอคอยซึ่งเราเองก็รู้ดีนะว่าเขาเป็นแฟนบอลตัวยงของแมนยูเขาอยู่ในวัยที่สามารถที่จะย้ายทีมได้ในครั้งนี้ใช่ไหม สิบหก ปีใช่ไหมล่ะซึ่งพวกเขาก็ลังเลและก็รออยู่แมนยูซิแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ด้วยสุดท้ายแล้วผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยื่นข้อเสนอที่ดีพอจะให้กับเขาแต่อันที่จริงแล้วเขาเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาโดยตลอดและมันเกือบจะสำเร็จอยู่แล้วในครั้งนี้ผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ควรจะแสดงความรักให้ได้มากกว่านี้หรืออะไรทำนองนั้นเราทำมันไม่สำเร็จในครั้งนี้แต่คงจะดีถ้าเราทำได้ใช่ไหมล่ะในครั้งนี้อ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นดีลที่น่าเสียดายจริงๆนะฮะสำหรับโคพาเมอร์ที่ไปอยู่เชลซีณเวลานี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงทางด้านของแอร์เบ ไลป์ซิกมีความสนใจอย่างจริงจังกับทางด้านของโจฟเบลลิงแฮมกองกลางวัย สิบเก้า ปีแต่ว่าพิจารณาว่าราคาที่ขอในปัจจุบันนั้นมันสูงจนเกินไปเมื่อทางด้านของแอร์เบ ไลป์ซิกกำลังแสดงความสนใจอย่างจริงจังในตัวของโจฟเบลลิงแฮมน้องชายของจูดเบลลิงแฮมกองกลางดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีจากทางด้านของเบอร์มิงแฮมซิตี้ซึ่งเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับการจับตามองจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้โดยเบลลิงแฮมเองซึ่งเป็นน้องชายของจูดนะฮะกองกลางดาวรุ่งของเรอัลมาดริดนั้นได้รับการยกย่องได้ว่าเป็นหนึ่งในพรสวรรค์ที่มีอนาคตที่สดใสในวงการฟุตบอลหลังจากการแสดงฟอร์มที่โหดโดดเด่นในแชมเปี้ยนชิพกับเบอร์มิงแฮมซิตี้โดยเฉพาะในฤดูกาลที่ผ่านมาเขามีความสามารถในการสร้างสรรค์เกมการจ่ายบอลที่แม่นยำและการทำประตูจากตำแหน่งกองกลางทำให้หลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็ทั่วทั้งยุโรปนั้นให้ความสนใจในเวลานี้แม้ว่าไลป์ซิกเองจะมีความสนใจอย่างมากในการที่จะเซ็นสัญญากับเบลลิงแฮมแต่ก็มีการรายงานข่าวว่าค่าตัวที่เบอร์มิงแฮมซิตี้ตั้งราคาสำหรับนักเตะในตอนนี้สูงจนเกินไปซึ่งอาจจะเป็นอุปสรรคในการทำให้ดีลนี้ทำได้สำเร็จตามที่ระบุขออาราคาที่ขอจากเบอร์มิงแฮมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สูงมากเมื่อเทียบกับผลงานของเบอร์มิงแฮมในระดับแชมเปี้ยนชิพที่เกิดขึ้น โดยการตั้งราคาดังกล่าวทำให้ทางด้านของแอร์เบ ไลป์ซิกและก็สโมสรอื่นๆที่สนใจต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ เนื่องจากว่าเบลลิงแฮมไม่ได้ทดสอบตนเองในลีกใหญ่หรือเวทีของยุโรปหรืออย่างไร แต่อย่างไรก็ตามศักยภาพของความสามารถของเขาที่ทำให้หลายทีมยังคงจับตาดูเขาอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในกรณีที่ไลป์ซิกต้องการจะเสริมตำแหน่งกองกลาง เพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งในเกมรุกและก็เกมรับหากว่าราคาของเบลลิงแฮมนั้นลดลงหรือว่าตกลงในอนาคตเนี่ยแอร์เบ ไลป์ซิกเองก็อาจจะกลับมาพิจารณาดีลนี้ใหม่กันอีกครั้ง เพราะว่าการเสริมกองหน้าที่มีทักษะการสร้างสรรค์เกม และก็มีความสามารถในการทำประตู จะเป็นการเสริมทัพที่สำคัญสำหรับทางด้านของทีม ในฤดูกาลหน้าในครั้งนี้ทันที ในขณะเดียวกันการแข่งขันสำหรับการเบลลิงแฮมนั้นยังคงร้อนแรงอยู่ เนื่องจากว่ามีหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นทั้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็ยุโรปที่พร้อมจะลงทุนในการที่จะทุบพรสวรรค์ของเขาในอนาคตอันใกล้นี้อ่าผมเป็นแต่ว่างานนี้อย่าว่าเลยนะฮะแมนยูเนี่ยเล็งไว้อยู่ตั้งแต่รุ่นสมัยรุ่นพี่แล้ว สุดท้ายก็แค่มาเดินดูสนาม และก็ไปเซ็นสัญญากับทางด้านของเรอัลมาดริดซะอย่างนั้น เรามาดูข่าวต่อมากันครับ หาได้ยังไงงานนี้ช็อกกันตาตั้งมาดริดจอจะทุ่มกว่า เก้าสิบ ล้านปอนด์คว้าแข้งตัวแบกแมนยูในครั้งนี้เมื่อทางด้านของฝั่งเรอัลมาดริดสนตัวคว้าตัวบรูโน่ เฟอร์นันเดสของแมนยูอยากจะจำใครขายในครั้งนี้ก็เป็นได้เมื่อทางด้านของฝั่งเรอัลมาดริดนั้นตกเป็นข่าวว่าเตรียมจะยื่นข้อเสนอประมาณ เก้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อจะคว้าตัวบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีมของแมนยูหลังจากที่โชว์ฟอร์มโดดเด่นในฤดูกาลนี้โดยตามการรายงานของ Daily Star นะครับแมวมองของมาดริดเองนั้นได้ติดตามดูฟอร์มของเพลย์เมเกอร์ชาวโปรตุเกสรายนี้อย่างใกล้ชิดและก็มองว่าเป็นตัวแทนที่เหมาะสมกับคณะของลูก้าโบริชที่กำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ในครั้งนี้ด้วยซ้ำไปโดยบรูโน่ในวัย สามสิบ ปีทำไปแล้วมากถึง สิบหก ประตูกับอีก สิบสาม แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้โดยเฉพาะในช่วง เจ็ด นัดหลังสุดที่เขายิงได้มากถึง เจ็ด ประตูฟอร์มอันร้อนแรงทำให้ทางด้านของราชชุดขาวเชื่อว่าเขาจะเป็นกำลังหลักสำคัญของทีมในอนาคตอันใกล้นี้อย่างไรก็ตามแมนยูเองอาจจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากนะฮะเนื่องจากว่าสัญญาของบรูโน่เหลือเพียงแค่ สอง ปีและสถานะทางการเงินของสโมสรอยู่ในช่วงที่วิกฤตเลยก็ว่าได้แม้ว่าบริเวณอัมบริมนั้นกุนซือคนใหม่ของทีมจะไม่ต้องการจะเสียแข้งตัวเก่งไปในครั้งนี้ก็ตามทีแต่ปัญหาทางการเงินอาจจะบีบให้พวกเขาต้องพิจารณาข้อเสนอในครั้งนี้เพิ่มเติมก็เป็นได้หากว่ามาดริดนั้นเดินหน้าในการซื้อบรูโน่จริงนะฮะจะเป็นอีกหนึ่งดีลใหญ่ของตลาดในช่วงซัมเมอร์นี้และก็อาจส่งผลกระทบมากมายต่ออนาคตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้ด้วยซ้ำไปนั่นเองนะเป็นในบางงานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปก็ได้ค่ะนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรจะเชื่อเจ้านายในครั้งนี้หรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูนั้นไม่ปล่อยแรชฟอร์ดไปแอสตันวิลล่าในครั้งนี้หรอกนะ เมื่อกันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะไม่อาจที่จะเตรียมช่วยบาร์เซโลนาในการที่จะคว้าตัวมาคับแรชฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยการนี้บาร์เซโลนาเองมีความกระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับแรชฟอร์ดโดยที่แข้งชาวอังกฤษรายนี้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้เมื่อช่วงต้นนะฮะต้นปีอย่างไรก็ตามปัญหาทางการเงินทำให้สโมสรคัมป์นูนั้นไม่สามารถจะดำเนินการตามข้อตกลงดังกล่าวได้หลังจากที่ร่วมทีมแอสตันวิลล่าแรชฟอร์ดเองนั้นก็กลับมามีความมั่นใจกันอีกครั้งและก็ได้รับตำแหน่งนะฮะในทีมทีมชาติตามการรายงานของสื่อของอังกฤษแรชฟอร์ดเองก็สนใจความทะเยอทะยานของโค้ชอูไนเอเมรี่และก็หวังที่จะอยู่กับทางด้านของฝั่งแอสตันวิลล่าเป็นเวลานานแล้วในขณะนี้ อย่างไรก็ตามทางด้านของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะฮะเปิดเผยบอกว่าทางด้านของ เอ็ม ยู หรือว่ามิวนั้นก็ตั้งเป้าที่จะปล่อยให้แรชฟอร์ดย้ายไปอยู่กับสโมสรต่างประเทศแทนที่จะขายเขาให้กับทางด้านของทีมทุน แข่งขันโดยตรงในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เกิดขึ้นหากว่าข้อเสนอตกลงสำเร็จในครั้งนี้โดยมินูซิโอเองก็อาจจะช่วยให้บาร์เซโลนาหาเงินทางอ้อมในช่วงซัมเมอร์นี้ในครั้งนี้ก็เป็นได้อันดับแรกครับนะฮะปีศาจแดงจะทำโน้มน้าวเนี่ยบาร์เซโลนาให้ยอมคว้าตัวแรชฟอร์ดด้วยค่าตัวที่มากกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์ช่วงตลาดซื้อขายในครั้งนี้โดยในเวลาเดียวกันทางด้านของ เอ็ม ยู เองนั้นจะใช้เงื่อนไขเงินนะฮะเพื่อจะคว้าตัวเฟรนเชสโกตินเกลาจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาด้วยนักเตะทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ถูกประเมินค่าตัวไว้อยู่ที่ประมาณสูงถึง สามสิบ ล้านปอนด์โดยตามข้อกำหนดการเพิ่มเติมเมื่อขายเทรนเกาเนี่ยให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนสองปีก่อนบาร์เซโลนาก็จะได้รับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าตัวของผู้เล่นที่เกิดในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ที่เกิดขึ้นในขณะนี้นั่นก็ทำให้ทางของ เอ็ม ยู ที วี นะฮะ คว้าทรินเก่าจากบาร์เซโลนาและก็จะได้เงินจำนวนประมาณ สิบห้า ล้านปอนด์ทันทีในขณะนี้โดยบาร์เซโลนาไม่เพียงแต่ได้รับประโยชน์เท่านั้นนะฮะแมนยูเองยังคงได้รับการบรรเทาทุกข์และก็บรรเทาแรงกดดันทางการเงินอย่างมากมายในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วยโดยการขายแรชฟอร์ดซึ่งเป็นนักเตะที่มีฐานะบ้านเกิด จะนำมาจนถึงซึ่งการกำไรล้วนๆก็ตามซึ่งจะช่วยให้สโมสรโอลด์แทฟฟอร์ดนั้นเรียกว่ามีเงื่อนไขที่มากขึ้นนั่นเองครับอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้เด็กในอะคาเดมี่ของเรานะฮะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ได้ไปซื้อที่ไหนเพิ่มเติมยังไงซะราคาของเขานั้นก็จะมีเป็นกอบเป็นกำอยู่อย่างแท้ๆในครั้งนี้อย่างแน่นอนเลยนะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรไงอดีตเพื่อนร่วมทีมแทบไม่เชื่อสายตาว่าอโมริมนั้นจะมาเป็นโค้ชที่นี่ได้โดยตั้งแต่ฝั่งอดีตเพื่อนร่วมทีมสมัยเป็นนักเตะของบริเบนอโมริมเปิดเผยบอกว่าแทบจะไม่อยากเชื่อสายตาเลยว่ากุนซือชาวโปรตุเกสจะมาเป็นโค้ชอย่างทุกวันนี้ในครั้งนี้ได้ โดยทางด้านของโบรเดริกมิปรันดาอดีตแข้งเบนฟิก้าและก็เคยเป็นเพื่อนร่วมทีมของโรเบนอาโมริมสมัยเป็นนักเตะที่เหยี่ยวริฟอนนะฮะยอมรับว่าตกใจเป็นอย่างมากเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบนะฮะแต่ว่าก้าวจากนักเตะที่เป็นจอมขี้เล่นในห้องแต่งตัวกลายเป็นกุนซือระดับหัวกะทิที่เกิดขึ้นในขณะนี้ โดยมิเรนดากับอาโมริมเติบโตมาจากแคเดมี่เบนฟิก้าและก็เล่นมาด้วยกันตอนยุคเก้าปี สองพัน จนกระทั่งต่อมาอาโมริมได้สร้างชื่อในการเป็นผู้จัดการทีมในการพาสปอร์ติ้งลิสบอนคว้าแชมป์ลีกสูงสุดโปรตุเกสและก่อนจะได้รับโอกาสในการมาคุมแมนยูเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาในครั้งนี้นั่นครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงอ่าทางด้านของเย็นฮะขอบคุณทุกคนที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ